ก็ฟังอาจารย์วีบ่อยจนผมไปถอย Tesla มาเหมือนกันนะครับ ผมเพิ่งเจอข้อเสียนะ ผมเพิ่งเจอข้อเสีย ผมเล่าข้อเสียไปเร็วๆเนาะ self driving ดีมาก การขับเคลื่อนทุกอย่างโอเคหมด ทุกอย่างดีหมดนะฮะ แต่ว่าถ้าท่านมีภรรยาและภรรยาท่านมีแอปเนี่ย เขาสามารถจะดูในรถตอนท่านขับขี่นะครับ ท่านไปจอดตรงไหนใช้ความเร็วเท่าไหร่ เป็นรถของคนที่ต้องถือศีลห้าเคร่งครัดนะครับ <laughs> เป็นรถของคนที่ต้องเป็นคนดีนะครับ ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้นะครับ เขาเปิดกล้องกลางมานั่งอยู่กับใครนี่คือเห็นหมดนะฮะ แต่ใช้ดีใช้ดีครับ ก็ เมื่อกี้นี้ฟังคุณท็อปแล้วชอบมากเลยเนาะที่เรื่อง บิทคอยน์ halving ทุก 4 ปีแล้วบิทคอยน์มันจะเป็นขาขึ้นนะครับ ผมเลยคิดว่าเฮ้ย เราก็มีอะไรแบบนั้นเหมือนกันในตลาดหุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยเนี่ยทุกปีที่ลงท้ายด้วย 6 เนี่ย 36 46 56 ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยจะเป็นปีที่หุ้นขึ้น 66 ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้จะไม่ค่อยไหวอยู่นะ แต่สมมุติว่าถ้ามันประวัติศาสตร์ซ้ำรอย 66 ควรจะเป็นปีที่ตลาดหุ้นดี ผมเองเนี่ย เป็นคนที่เชื่อในตลาดหุ้นมาตลอด แล้วก็มีแผนจะลงทุนในตลาดหุ้นอีก 10 กว่าปี ปีนี้ 40 กว่าๆแล้วนะครับ ก็ลงทุนอีกสัก 12 ปีอะไรอย่างเงี้ยก็เกษียณพอดี หลังจากเกษียณกะจะแบ่งไปลงอสังหาบ้างลงหุ้นบ้างนะครับ ตอนนี้ผมเคยฟังพี่หลาย ๆ คนที่ลงทุนมาตั้งแต่ปี 40 เนี่ย ผมพูดชื่อได้ไหมไม่รู้เป็นพี่คนหนึ่งที่ทุกคนรู้จักลงทุนจาก 50,000 บาทนะครับ แต่ด้วยความเชื่อเนี่ยแล้วไม่ย่อท้อเพื่อนๆเขาออกจากตลาดไปหมดเนาะเขาลงไปเรื่อยๆจาก 50,000 บาทกลายเป็น 5,000 ด้วยความเชื่อเดียวว่าเขาเชื่อว่าตลาดหุ้นระยะยาวดี แล้วเขาไม่เคยออกจากตลาดเลยนะครับ ถ้าผมพูดชื่อไปทุกคนจะรู้จักแล้วกันเป็นรายใหญ่ที่แบบดังมากนะครับ วิธีคิดอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออว่ะเวลาเราตั้งใจมุ่งมั่นจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันควรจะมั่นใจอ่ะการเชื่ออะไรครึ่งๆกลางๆอ่ะมันน่าทำให้เราไปถึงจุดหมายได้ แต่ด้วยความที่เราเรียนน้อยนะครับ เราจะเชื่อแบบแกเนี่ยความเชื่อแม่งไม่แก่กล้าพอ เราต้องไปหาตัวเลขอะไรสักอย่างมา support นะฮะ ตัวเลขที่ผมคิดว่าตลาดหุ้นระยะยาว น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตลาดหุ้นไทยแล้วกันนะครับ ก็คือ คนไทยตอนนี้ลงทุนในตลาดหุ้นอยู่ 3.2 ล้านคน ไม่นับบัญชีเอาแบบคนที่ไม่ซ้ำบัญชีกันนะครับ 3.2 ล้านคน คิดเป็นจากประชากรเราเท่าไหร่ครับ ผมไอ้ประชากรไทยนี่วุ่นวายมากนะ มีตั้งแต่ 66 71 77 ไม่รู้มันนับกันยังไง แต่เอาเป็นว่าสัก 70 ล้านคนแล้วกันนะครับ 3.2 ล้านคนเนี่ยคือยังไม่ถึง 5% ดีเนาะสัก 4% 4% กว่าๆตัวเลขคนที่เกี่ยวพันกับตลาดหุ้นในที่ตลาดโลกนะครับ ประเทศพัฒนาแล้วอยู่แถว 25 ทุกที่ค่าเฉลี่ยของโลกก็อยู่แถวๆ 15-20% เลยประมาณนี้เพราะฉะนั้นจริงประเทศไทยเนี่ยโอ้โห 4% กว่าๆเนี่ยอีก 10 กว่าปีมันคงไปสัก 10% ได้มั้ง เราคงแย่ง market share จากหวยได้บ้างละมั้ง คิด market หวยนี่ 6-70% นะครับมันคงจะไปแย่งมาอยู่ที่เราได้บ้างมั้ง ก็คิดว่าตลาดหุ้นไทยในระยะยาวสำหรับผมนะครับ ผมมองว่าเป็นทิศทางที่ใช่ และปีนี้หวังใจว่ามันลงท้ายด้วย 6 น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับ ปีนี้ GDP เราโตไม่สูง เงินเฟ้อยังสูงอยู่ ดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ใน area ที่ไม่แพงมาก ตอนนี้ดอกเบี้ยไทยอยู่เท่าไหร่ครับ 1.75 เนาะ พันธบัตรระยะยาว 10 ปีเราอยู่ 2.38 2.4 อะไรประมาณเนี้ย ปกติเนี่ยส่วนกลับหรือว่า earning yield gap ที่ควรจะมีอ่ะอยู่แถวๆ 3%ของพันธบัตร 10 ปีเนี่ยถือว่าตลาดทุนเราใช้ได้ละ ตลาดหุ้นไทยหลายคนเวลาฟังหลาย research จะบอกมันแพงเกินไป PE 16 เท่าอะไรก็ว่าไปนะครับ วันนี้ลองตัดเดลต้าออกไปตัวหนึ่ง เอาเดลต้าออกไปจากสมการ มันเหลือ 14 14 เองประมาณเนี้ยเอา AOT ออกไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ เพราะ AOT ปีนี้ก็เป็นปีที่กำไรยังไม่ค่อยกลับมาแต่ AOT ไม่เอากลับก็ได้ เรากลับเป็นกำไรปกติของ AOT เนี่ย จริง ๆ ตรงเนี้ย PE อาจจะอยู่แค่ 13 กว่าๆคือไม่ได้ถือว่าแพงมาก และผมเป็นฝั่งที่มีความเชื่อว่าเงินเฟ้อรอบเนี้ยเป็นเงินเฟ้อที่เป็นระยะสั้นแล้วกันอาจจะปีนี้และปีหน้าก็จบแล้ว ไม่มีใครพูดเรื่องเงินเฟ้ออีกต่อไป ไม่ได้โหดร้ายรุนแรงเหมือนตอน 1970 1980 เพราะเชื่อว่า1นะครับ productivity ในโลกตั้งแต่จีนเปิดประเทศมาเนี่ยโอ้โหทุกอย่างแขนกลการผลิตอะไรที่มันมีต้นทุนต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เงินเฟ้อเนี่ยหายไปอยู่แล้วในระยะยาวในความคิดผม วันนี้มี Chat GPT มาอีก มี AI มาอีก ทุกอย่างมันกำลังจะมาปิดสิ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพอ่ะให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อในระยะยาวเนี่ยความเชื่อผมเนี่ยฝั่ง supply เนี่ยไม่มีปัญหา เงินเฟ้อในความเข้าใจผมคือของแพงเนาะถ้าผลิตออกมาได้เยอะๆเนี่ยของมันก็ไม่ควรจะแพงในฝั่ง supply ฝั่ง demand เนี่ยประเทศที่พัฒนาแล้วรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยอย่างอเมริกายุโรปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ สังคมผู้สูงอายุเนี่ยมันก็มีหลายอย่างให้คิดเนาะผมคือดูจากตัวผมเองแล้วกัน ถ้าผมมีเงินพันล้านเนี่ยตอน 30 กว่าเนี่ย ผมอยากได้ลัมโบกินี่มากเลย ผมอยากขับ ผมอยากใส่ปาเต้ขับลัมโบกินี่มากเลย พอตอนนี้40 กว่าๆจะ50บอกอยากได้อะไรซื้อเทสลา เป็นคนดีถือศีลห้านะครับ ใครใครเปิดกล้องมารู้หมดว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับคือมันความต้องการอยากอ่ะของแต่ละช่วงวัยอ่ะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าวันนี้ผม 70ถามว่าอยากได้อะไรบอกโอ้กินข้าวต้มกับเกี๊ยมฉ่ายอิ่มขอให้คืนนี้นอนหลับก็พอละ คือมันไม่มีความต้องการอะไรมากนักแล้ว เวลาคนที่เราแก่ขึ้นแก่ขึ้นเรื่อยๆมันจะต่างกับคนที่เวลายังเด็กอยู่แม้คุณจะมีเงินนะครับ ไอ้เรื่องเนี้ยมันจะทำให้ demand หรือความต้องการไปแย่งชิงทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เลยมองจากฝั่ง demand กับ supply อ่ะผมยังเชื่อว่าเงินเฟ้อท้ายที่สุดมันก็จะค่อยๆคลี่คลาย แล้วก็กลับไปเป็นภาพเดิมเหมือนตั้งแต่ 1980อ่ะคือเงินเฟ้อไม่สูงหรอกแต่อันนี้มันชั่วคราวพิเศษจากการอยู่ๆเขาฉีดเงินแจกเขาอะคุณฉีดเงินแจกเข้าไปคนก็แย่งกันซื้อของมันก็เฟ้อขึ้นมา หรือว่ามีปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์บ้างแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้เคลียร์ได้นะครับ ถ้าเงินเฟ้อไม่สูงดอกเบี้ยก็จะกลับมาอยู่ในเลเวลที่พอรับได้ ไม่สูงของผมไม่ได้แปลว่าจะกลับไปเท่าเดิมนะครับ อาจจะสัก 3%อะไรอย่างเงี้ยในเงินเฟ้อกรอบเงินเฟ้อระยะยาวของอเมริกายุโรปถ้า 3%เนี่ยเราลงทุนหุ้นก็ง่ายละดอลลาร์ก็จะเริ่มอ่อนฝั่งเราก็จะเริ่มแข็งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นธีมที่ผมมองเนี่ยผมก็จะมองเป็นธีมที่เสียประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นก่อน จากตรงนี้ไปผมเชื่อว่าดอกเบี้ย peak หรือใกล้ peak ขึ้นไปมากกว่านี้ก็ไม่เยอะ เมืองไทยก็มีไม่กี่กลุ่ม ก็มีกลุ่ม non-bank ที่ข้างต้นเราพูดแล้วว่า เฮ้ย ปีนี้เกษตรมาดี ราคาสินค้าเกษตรดี เกษตรกรได้เงินเยอะใช่ไหมครับ demand ความต้องการเงินกู้เนี่ย all time high megatrend โลกเนี่ยไม่เหมือนกับ megatrend ไทยนะครับ หลายคนบอกให้ลงทุนใน megatrend ผมบอกก่อน megatrend แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ megatrend อเมริกาอาจจะเป็นเรื่องการคิดค้นนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ของ megatrend บ้านเราคือการเป็นหนี้นะครับ การเป็นหนี้เนี่ยมันจะเติบโตแบบไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ก็คือจะโตโตไปเรื่อยๆ คือคนไทยชอบก่อหนี้ไปเรื่อยๆ เพราะนั้น megatrend ของเมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหนี้ ปีนี้ผมเชื่อว่าคนใช้เงินออมในช่วงโควิดไปหมดละ แต่ว่าเปิดเมืองมาต้องการเงินเพื่อจะมาทำธุรกิจนู่นนี่นั่นเนี่ย อุตสาหกรรมพวกนี้จะมีdemand เข้ามาเยอะ ประกอบกับ NPL ควรจะค่อยยังชั่วและลดลงจากการเปิดเมืองมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หุ้นโดนทำโทษลงมาเยอะนะครับ บางตัวหาร 3 ก็มี หาร 2 ก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นอยู่ใน area ที่ยังเชื่อว่าเป็น room มี room ในการเติบโต portfolio ปีละ 20%ได้ กลุ่มนี้ผมก็ว่าน่าสนใจ กลุ่มที่ 2 ก็เหมือนกันก็คือพวก property นะครับ แต่ property เนี่ยต้องดู breakdown ลงไปในรายละเอียดนิดหน่อย หลายคนจะคิดว่า property เนี่ยคือคนที่ได้ประโยชน์จากโควิด คิดได้ไงไม่รู้นะ แต่จริง property ไม่ได้ได้ประโยชน์จากโควิดนะครับ โดนโควิดเข้าไปเนี่ย rejection rate จาก 8-9%มั้งของอุตสาหกรรมกระโดดไปเป็น 40 นะ และตอนนี้ค่อยๆ ลดลงมาบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันเป็นฝั่งแนวราบ ซึ่งแนวราบที่ผ่านมาเปิดกันเยอะขึ้น ถ้าคุณดูแผนเปิดธุรกิจของ developer เบอร์ต้นๆของไทยเนี่ย โอ้โหเขาแทบจะไปแย่งกันเปิดแนวราบอะแต่แนวสูงจะน้อยใช่ไหมครับ ผมเลยคิดว่า property ที่เป็นแนวสูงเนี่ย ปีนี้มันจะเป็นปีที่demand แนวสูงมันกลับมาพอรถเริ่มติด ติดก่อนติดกว่าก่อนโควิดอีกนะ ผมก็ไม่รู้มันมาจากไหน หรือว่าใครทำอะไรกับถนนนะฮะแต่มันติดแบบติดมากอะติดจนน่าเบื่อ แล้วคนก็เริ่มไม่กลัวโควิดละ วันก่อนผมพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลพญาไทนะครับ มีน้องคนหนึ่งวิ่งตรงมาเคาน์เตอร์เขาบอกว่าพี่คะติดโควิดไปทางไหนคะไม่ได้ใส่แมสนะแล้วทุกคนที่อยู่รอบข้างเขาบอกไปทางนู้นไปทางนี้คือ ผมรู้สึกทุกคนไม่มีใครสนใจอะไรอีกแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้คนเดินมาแล้วบอกหนูติดโควิดไปทางไหน ทุกคนต้องแบบแตกฮือเลยนะอันนี้อ๋อเดินไปตรงนู้นไปเคาน์เตอร์นู้นเคาน์เตอร์นี้ เพราะฉะนั้นจริงโลกกำลังจะกลับไปสู่ภาวะปกติมากขึ้นเรื่อยๆ ตลาดคอนโดมิเนียมที่supply ขึ้นยากขึ้น วันนี้คุณมีที่ดินเนี่ย คุณเดินไปหาแบงก์บอกอยากขึ้นคอนโดเนี่ยแบงก์บอกใจเย็นๆ คุณคิดดีๆ อะไรเงี้ยเขายังรู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงอะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น supply จะขึ้นน้อย หรือขึ้นได้ยาก หรือแม้จะขึ้นได้ก็ต้องใช้เวลา แต่demand เนี่ยผมเชื่อว่าจะมาได้ค่อนข้างดีและค่อนข้างเยอะนะครับ ที่เหลือก็อาจจะเป็นการมองยาวๆในหุ้นที่เป็น megatrend โลกนะครับไอ้ megatrend ของประเทศไทย แล้วก็รวมถึง megatrend โลกด้วยที่ผมชอบก็อาจจะเป็นเรื่องของ SHEconomy เคยได้ยินไหมครับ เศรษฐศาสตร์ว่าด้วยผู้หญิง เรามองมองไปเราจะเห็นผู้หญิงเริ่มเยอะเนาะผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแนะนำให้ไปอ่านนะครับ ชื่อ 2030 โลกจะเป็นยังไง เขาทำนายไว้เยอะเลยว่า 2030 จะเกิดนู่นเกิดนี่เกิดนั่นนะครับ ผมชอบอยู่เรื่องหนึ่งเขาบอกว่าปี 2020 เนี่ย มหาเศรษฐีโลกเนี่ยมีสัดส่วนผู้หญิงอยู่ 15%แต่ปี 2030 เนี่ย อัตราส่วนเนี้ยจะขยับจาก 15%มาเป็น 55%หมายถึงผู้หญิงจะเป็นเขาเรียก billionaire แทนที่ผู้ชายนะครับ ผมหาเหตุผลว่าเพราะอะไรว่าผู้หญิงมันเก่งขึ้นหรืออะไร หรือผัวมันตายอะไรคือเราก็คิด <laughs> คือเราก็พยายามหา solution ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมอยู่ๆตัวเลขมันขยับจาก 15 ไปเป็น 55 ได้ คือบางทีผู้ชายแก่กว่าผู้หญิงเนาะแล้วก็ตายเร็วกว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะไปเปลี่ยนตำแหน่งกันแถวนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดผู้หญิงรวยขึ้นเนี่ยวิธีการบริโภคหรือการใช้จ่ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะผู้หญิงเนี่ยเวลามาซื้อบ้านเนี่ยคุณไปดูดิร้อยทั้งร้อยอ่ะใครบอกว่าบ้านผู้ชายตัดสินใจ คุณลองยกมือขึ้นมาว่าใครมีส่วนตัดสินใจในบ้านตัวเองบ้างน้อยมาก ส่วนใหญ่ผู้หญิงเป็นคนซื้อ แล้วเขารายงานให้เราทราบถูกไหม เอาอย่างนี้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 แต่จริงๆอ่ะส่วนใหญ่ถ้าผู้หญิง say yes อ่ะเสร็จเขาเสร็จเขาผู้ชายคือส่วนใหญ่พยักหน้าอย่างเดียวครับครับอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะไปซื้อ
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
รถซื้ออะไรของเรา เรื่องนี้จะเป็นเทรนด์ใหญ่แหละว่าต่อไปผู้หญิงไทยจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะมีผลต่ออำนาจซื้อในสินค้าและบริการต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะครับ อีกเทรนด์หนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือเทรนด์ของ millennial คือ Gen เขาเรียกว่าเทรนด์เขาเรียกอะไรนะ Gen Y ใช่ไหม millennial คือ Gen Y เนาะเราต้องพยายามไม่แก่นะครับ ถ้าเราแก่เราจะไม่ค่อยเข้าใจ Gen Y ว่า Gen Y คิดยังไงหรือทำอะไรยังไงนะครับ ผมพยายามไปคลุกคลีกับ Gen Y เนี่ยเฮ้ยเขาคิดไม่เหมือนเรา คน Baby Boomer กับ Gen X เนี่ยคิดอีกแบบหนึ่งนะครับเขาคิดว่าการหาเงินคือความสำเร็จ Gen Y เนี่ยการใช้เงินคือความสำเร็จ มันคิดแบบตรงข้าม opposite เลยนะ สมมุติว่าผมเป็น Baby Boomer นะ ผมหาเงินได้10,000 ล้าน แล้วผมไม่ต้องใช้เลยนะ ผมอยู่บ้านเก่าๆนะ เพื่อนมาบอกอาเฮียลือนี่สุดยอดจริงๆอ้วคารวะนับถือเฮียมากเฮียนี่มันไอดอลเลย คือคุณจะสามารถเป็นไอดอลของคนรุ่นนั้นได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องใช้ตังค์และคุณกินเกี๊ยมฉ่ายปกติกับกานาฉ่ายอยู่บ้านปกตินะครับแต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะพี่มีเงินพี่ก็ต้องใช้พี่ก็ต้อง spending สิมันต้องซื้อความสุขเนาะหรือแม้แต่เรื่องอาหารการกินเนี่ยผมไปปุ๊บผมจะสังเกตว่าถ้ามีบุฟเฟ่400 บาทกับ 800 บาท สมมุติเป็นเราเนี่ยเรารู้นะว่า 800 ดีกว่า แต่ Gen X เป็นไงครับอ่ะ400 ก็ได้ คล้ายๆกัน แต่ Gen Y เขาบอกยอมอดมื้อกินมื้อ เดือนหนึ่งจากพี่กินอันนั้นได้ 2 มื้อขอกินอันนี้ มื้อเดียวแต่ขอกินอย่างดีไปเลย วิธีคิดมันกลับทิศกลับทางกลับข้างไปหมดนะครับ และ Gen Y เนี่ยกำลังจะเป็นผู้บริโภคหลักใน ทุกๆ อุตสาหกรรม รวมถึงผมเข้าใจว่าเมืองไทย Gen Y ตอนนี้เป็นผู้บริโภคที่ใช้เงินเยอะที่สุดละรวมทุกๆ gen นะครับ แต่สิ่งที่สนุกกว่านั้นก็คือว่า 10 ปีข้างหน้าจะเป็น 10 ปีที่ Baby Boomer เนี่ยต้องมอบมรดก transfer wealth ก้อนประมาณสัก 69-70 trillion US ดอลลาร์เนี่ยให้ Gen Y เมืองไทยไม่มีตัวเลขนะครับ แต่มีคนฝากประจำออมทรัพย์กับประจำไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย 15.5 ล้านล้านบาท ด้วยอัตราดอกเบี้ย 0.5%ผม assume ว่าเป็น Baby Boomer แล้วกัน ผม assume ว่าก้อนเนี้ยไม่ใช่ Gen Y หรอก เขาไม่ฝากด้วยอัตราดอกเบี้ยไม่เกินเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะด้วย 15.5 ล้านล้านนะครับ 10 ปีข้างหน้าเนี่ยไอ้เงินก้อนเนี้ยจะค่อยๆถูก transfer มา แล้ววิธีคิดเขาเนี่ยผมไม่แน่ใจเขาจะมาซื้อขายในตลาดหุ้น เขาจะมาลงทุน เขาจะซื้อ property หรืออะไรก็ไม่รู้ แต่วิธีคิดเขาก็จะมีcharacter ที่แตกต่างจากเรา แล้วเราก็ต้องพยายามศึกษาและดูนะครับ อีกธีมหนึ่งที่ชอบในหุ้นไทยก็เป็นธีมนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ได้ยินมาอีกแล้วนะครับ ได้ยินมาว่าไต้หวันรอบนี้ก็เริ่มจะมาลงทุนในธุรกิจไอเขาเรียกว่าเซมิคอนดักเตอร์บ้านเราเพิ่มนะครับ แล้วก็ซื้อไปแล้ว3ที่3นิคมนะครับ อยู่ในตลาด2นิคมอีกนิคมหนึ่งไม่ได้อยู่ในตลาด เจ้าหนึ่งซื้อประมาณ 300ถึง600 ไร่ ลองไปทำการบ้านกันดูนะครับ เขาแยกนิคมกันเพราะอะไรรู้ไหมครับ เขาบอกให้เหตุผลว่าถ้าอยู่นิคมที่เดียวกันเดี๋ยวมันแย่งคนงานกัน พวกนี้ก็จะทำให้เห็นว่าเทรนด์ของ China Plus One หรือการย้ายฐานการผลิตเนี่ยที่เราเล่ากันมาตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะรอบนี้เรื่องจริงละรอบนี้มาแล้วจะเป็นเทรนด์รอบใหญ่ ๆ ที่อาจจะดึงให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยในภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเนี่ยค่อยๆ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ หรืออย่างน้อยๆ ตอนนี้ FDI เวียดนาม drop ไป 33%ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือมาไทยด้วย ส่วนหนึ่งก็คือมาไทยด้วย ก็คิดว่าสำหรับผมหุ้นไทยผมจะมองประมาณนี้นะครับ มีคิดนิดหน่อยเมื่อกี้ที่ฟังเนี่ยก็ไอโทเค็นใช่ไหมครับโทเค็นของไอ Real X เนี่ยฟังดูมันก็เป็น Real Estate ที่น่าสนใจ เพราะว่าให้ยิวประมาณ 4 4.5 มั้งมันปีแรก 4 ใช่ไหม4.4 4.25 4.5 4.75 แล้วก็ 5 แล้วก็ค่อยๆเอา property มาทยอยขายทิ้งใช่ไหมฮะผมลองเคาะเร็วๆเนี่ยเมื่อกี้เหมือนพี่เอใช่ไหมครับ บอกว่าขายตารางเมตรละ 260,000แต่ว่าวันนี้เขาขายอยู่ข้างบนเนี่ย320,000ถึง340,000ก็จริงๆ เราได้ส่วนลดมาละ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้า 10 ปีข้างหน้าเนี่ยราคา property มันขึ้นได้เท่ากับค่าเฉลี่ยในอดีตเนี่ยซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะขึ้นไปสัก 60-70%อย่างเงี้ยไอการลงทุนเนี้ยมันก็จะเป็นการลงทุนที่เออมัน passive คือจริงๆ ตอนแก่ผมอยากลงทุน property นะ ผมเคยคิดว่าจะแบ่งเงินมาครึ่งหนึ่งนะ แต่ตอนนั้นไม่เคยคิดว่ามีอะไรแบบเนี้ยถ้ามีอะไรแบบเนี้ยคิดว่าน่าสนใจกว่าการไปซื้อ property เดี่ยวๆ เพราะเวลาซื้อ property เดี่ยวๆเนี่ย liquidity problem มันเยอะ เวลาซื้อเสร็จเราไม่รู้ว่าคนขายเขาจะรู้เรื่องเหมือนเราไหม หรือเราจะเก็บยังไงไปให้ลูกเขาขายรู้เรื่อง แต่เนี้ย10 ปีปิดโปรแกรมนึกออกไหมครับ เราได้ใช้แน่ๆ ไม่ใช่เก็บไปแล้วไปให้ลูกเขยใช้ใช่ไหมฮะ คนเราก็เป็นการวางแผนที่แบบเออมันก็น่าสนใจสำหรับผมก็ ธีมพวกนี้ก็เป็นธีมที่ปีนี้ผมเชื่อว่าหวังใจว่าจะเป็นปีที่ดีเหมือนกับว่าที่ทุกๆ ครั้งที่ลงท้ายด้วย 6 ก็จะเป็นปีที่ดีนะครับ แต่ในหุ้นจีนเนี่ยเดี๋ยวจะมี session ถัดไปนะอาจารย์ เดี๋ยวเรามาคุยมันจะมีเขาเรียกนักวิเคราะห์ใช่ไหมครับหรือผู้จัดการกองทุนที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ มาร่วม present เดี๋ยวค่อยเปิดตัวผมยังไม่บอกนะครับแต่ผมบอกก่อนเดี๋ยวคนกลับไปก่อนแล้วคุณจะเสียโอกาสทั้งชีวิตไปนะครับ ก็เป็นผู้จัดการกองทุนที่สวยที่สุดในประเทศไทยเดี๋ยวผมอยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวคุยกันเรื่องหุ้นจีนต่อครับผมขอบคุณครับ
เสียงปรบมือด้วยครับ แต่ก่อนผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะเป็นน้องชื่อมะปางแต่งงานกับ ไม่รู้เคยได้ยินภัตตาคารชื่อสกายลาร์กไหมฮะสมัยก่อนเป็นภัตตาคารญี่ปุ่นนะฮะโอ้ตอนนั้นมาใหญ่เลยนะฮะผู้จัดการใหญ่เขาเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นชื่อโมริตะนะฮะน้องมะปางก็แต่งงานกับโมริตะโอ้โหชีวิตอู้ฟู่มากมีรถรับส่งเอ่ยอะไรเอ่ยทำผมทำเล็บทำอะไรเยอะแยะหมดเลยนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นทำงานได้อยู่ได้ประมาณสัก 4-5 ปีนะก็มีโนติสล่วงหน้า3 เดือนจากสำนักงานใหญ่ให้กลับประเทศนะฮะตั้งแต่วันนั้นตลอดผ่านมา 2-3 เดือนเนี่ย 2-3 เดือนโมริตะนอนไม่ได้เลยทุกคืน นอนไม่ได้เลยนะฮะนอนไม่ได้เลยต้องกลับญี่ปุ่นนอนไม่ได้เลยก็เจอมะปางมะปางก็หน้าซีดเซียวเลยก็ถามว่ามะปางถามจริงเถอะมะปางสงสารโมริตะเหรอที่โมริตะต้องกลับญี่ปุ่นแล้วก็ชีวิตลำบากเลยมะปางตอบว่ามะปางไม่ได้สงสารโมริตะมะปางสงสารตัวเองเพราะจากนี้ไปไม่ได้ทำเล็บอีกแล้ว เห็นภาพไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมืองไทยมีเป็นสวงสวรรค์เยอะนะครับผมจริงๆผมก็ได้เจอเยอะ ผมไปที่เชียงใหม่ไม่น่าเชื่อเลยฮะตอนนี้เชียงใหม่เนี่ย มี ระดับประมาณ20กว่ามาอยู่เมืองไทยแบบถาวรไม่รู้อยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะฮะด้วยอะไรเงี้ยแต่อยู่เมืองไทยแบบถาวรแล้วอยู่กันเป็นแก๊งนะฮะแล้วก็เด็กพวกนี้เนี่ยถามว่าเป็นไงอีกหน่อยเขาจะค้าขายเขาจะอยู่เชียงใหม่ นะฮะแล้วถามว่าทำไมถึงไม่อยากกลับประเทศนะเอาข้อแรกเลยนะฮะ เมืองจีนเลยนะข้อแรกเลยนะชีวิตนี้มีแต่สู้สู้สู้พอนี้เอาไหมฮะคือกลับไปต้องแข่งขันแข่งขันตลอดเวลาเด็กกลับมาไม่มีความสุขไม่อะไรต้องสู้สู้สู้แข่งขันอยู่ตลอดเวลาเมืองไทยเนี่ยนะ เวลาไปเมืองจีนนะถ้าเราไปซื้อของไปต่อของคุยเขาไม่รู้เรื่องนะมันด่าเอา เมืองจีนที่เชียงใหม่นะพูดเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะแม่ค้าหัวเราะ มันก็บอกว่าเนี่ยเกิดมายอดงงเลยอยู่ดีแม่ค้าหัวเราะพูดกันไม่รู้เรื่องนะฮะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารักแล้วก็เขาก็ชอบอยู่เชียงใหม่มากนะครับพอกลับมาที่ภูเก็ตผมเพิ่งไปมาเนี่ยฮะ ตอนนี้ที่ภูเก็ตนี่นะฮะมันเกิดปรากฏการณ์ที่แบบไม่น่าเชื่อเลยถ้าเราไปตามตึกแถวเก่าๆเนี่ยนะฮะแล้วเราคือมันจะมีร้านที่ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดแบบทางใต้ฮะชุดแบบอิสลามบ้างอะไรแล้วก็เราก็ไปถ่ายปรากฏว่า เขาบอกว่าจีนยังไม่เปิดประเทศยังไม่มีทัวร์เลยมาเลยนะฮะแต่มีจีนเนี่ยเข้าแถวบ้างไม่เข้าแถวบ้างคราวนี้พอนึกภาพออกไหมฮะเข้าแถวบ้างกับเข้าแถวไม่ได้เข้าแถวบ้างเป็นยังไงนั่นแปลว่าเราต้องประชิดอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะว่าพอเราเผลอปุ๊บนะอยู่ดีมีใครไม่รู้มาอยู่ข้างหน้าเราเห็นไหมชีวิตต้องต่อสู้แข่งขันอยู่ตลอดเวลาเลย สิ่งที่เราบอกก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งไม่ว่าจะเป็นคนจีนทั้งที่ทัวร์จีนยังไม่มานะเราไปดูนะอื้อซ่าเลย ก็ไปเจอคนขาย real estate ที่นั่นบอกว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าตอนนี้พูลวิลล่านะพูลวิลล่าฮอตมากๆเลย แบบว่าขายเนี่ยขายวันนี้เนี่ยฮะเอาอย่างเช่นซื้อมา30 ล้านขายพวกนี้เนี่ยต้องมี31 32 ล้านแล้วขายทุกอย่างเร็วมากพวกนี้คือเกิดขึ้นนะฮะ กลับมากรุงเทพกรุงเทพนี่ผมเจออยู่หลายคนท่านหนึ่งคืออาจารย์ฟู่เจิ้งหยงมาในปักกิ่งก็คุยบอกว่าลูกศิษย์เพลินแกได้ตำแหน่งใหญ่ที่จุฬาสถาบันขงจื๊อเลยเนี่ยก็คุยกัน เขาก็บอกหวังเซินเซินเขาพูดถึงผมนะหวังเซินเซินลองดูดิ หวังเซินเซินเคยคิดไหมฮะว่า อยู่ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะ ถูกเป็นบ้าเลย อยู่ลองคิดดูแถบนี้เนี่ยประเทศไหนที่น่าเที่ยวและถูกมีมะ นะดูมาเลเซียดูสิงคโปร์ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าแพงหมดเห็นไหมฮะไปเวียดนามลำบากลองไปดูดิรถไฟฟ้าไปถึงไหนอะไรยังไงนะนี่ข้อหนึ่งนะข้อสองกินอยู่สบายไปที่ไหนจะกินยังไงยังไงข้อสามเจ๋งมากเลยไปที่ไหนนะอัวไม่ต้องระวังอัวไปสิงคโปร์นะอัวเก่งตลอดเวลาเลยเพราะอะไรเพราะคุณจะถ่มน้ำลายจะทำอะไรไม่ได้หมดเลยประเทศไทยนี่สบายๆนะฮะสุดท้ายนะที่นี่โหกรุงเทพนี่สุดยอดเลย หวังเช่นเคยไปเที่ยวที่ไหนมาที่มีศูนย์การค้านี่นะ มหึมาเท่ากรุงเทพอัวไม่เคยไปที่ไหนมีเลยมีไหมอ่ะ พอผู้เราซื้อพูดกับผมผมนึกไม่ออกเลยว่าเฮ้ยมันมีที่ไหนนะ มันมีที่ไหนบ้างอะที่คือดูไบก็แล้วแต่ที่ไหนก็แล้วแต่นะไม่เคยมีที่ไหนนะที่มีศูนย์การค้าเยอะเท่ากรุงเทพ ไม่มีเลย เห็นไหมฮะนี่เปรียบเทียบอันนี้นะแล้วเราลองไปเปรียบเทียบสเปนนะฮะเราลองดูง่ายๆนะประเทศไหนขยันที่สุดในยุโรปตอบได้เลยเยอรมันถามว่านักท่องเที่ยวเยอะไหมไม่เยอะประเทศที่นักท่องเที่ยวเยอะมีอยู่2ปัจจัยนะฮะปัจจัยแรกต้องมี tourist spot tourist spot ต้องมีสถานที่ไปเที่ยวนะข้อ2อุปนิสัยใจคอ จะเห็นได้ว่าประเทศที่พอไปได้นะจริงๆเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยควรจะเป็นประเทศที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าสเปนแต่คนสเปนขี้เกียจกว่า เห็นไหมฮะเขามีวัฒนธรรมหนึ่งไม่รู้ใครเคยไปว่าบางเมืองในสเปนเดินๆอยู่นะ ตอนเที่ยงปุ๊บนะร้านค้ามันปิดหมดแล้วกูจะกินที่ไหนวะเดินเดินอยู่ร้านค้ามันปิดหมดเลยนะปิดหมดเลยนะไม่มีทำอะไรไม่ได้เลยนะ2 ชั่วโมง พอบ่ายสองมาเปิดใหม่เห็นไหม2 ชั่วโมงนั้นคุณทำอะไรไม่ได้เลยนี่คือสเปนเห็นไหมฮะคือคนขี้เกียจคนสบายๆและ tourist spot เยอะคราวนี้กลับมาดูในอาเซียนตอนนี้เนี่ยผมว่าประเทศไทยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะก็เลยจะกลับมาที่พี่โด่งเรานะฮะว่าตอนนี้เนี่ยศักยภาพของกรุงเทพเข้มแข็งขนาดนี้แล้วเนี่ย where to invest ใน session ที่2นี้ควรจะไปทางไหนดีครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ